สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสุขวันละนิดนะคะ Happy Mind Happy Life ค่ะ ซึ่งจะนำเคล็ดลับความสุขง่ายๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ คนที่มีความสุขไม่ใช่คนที่มีทุกอย่างนะคะ แต่คือคนที่หาความสุขได้จากทุกๆอย่างที่เขามีค่ะ ทัศนคติในการใช้ชีวิตนะคะ คือสิ่งที่กำหนดตัวเราค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ